บทที่ เจ็ด ผู้พิทักษ์และคนทรยศ ปราสาทไทเรล ผู้บัญชาการชาญ เราได้รับข่าวจากเซอร์โคเซสค่ะ เขาแจ้งว่าขณะที่คุ้มกันท่านลาสไปยังซากอารยธรรมทากเฮาเขาพวกเขาก็ไปเจอเข้ากับสาวกมืดและเทเนเบียเข้าค่ะ เทเนเบีย โชคดีที่พวกเขาปราบเธอได้ แต่มีทหารล้มตายไปมาก เพราะเธอบังคับให้พวกเขาสู้กันเอง การไปให้ถึงเขตศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็ยิ่งยากขึ้นอีก น่าจะส่งกองทัพไปกับเขานะ ไม่หรอก มีเพียงพลังของผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญาเท่านั้น ที่จะต้านทานจอมมารและสาวกมืดได้ กับผมยังจำได้อยู่เลยว่าในระหว่างสงครามจอมมารแค่ขยับมือเบาๆพวกมันก็สังหารทหารได้เป็นเป็นเบือเลยล่ะ เราไม่อาจหลับหูหลับตาสังเวยชีวิตของทหารของเราให้กับชะตากรรมที่ไร้ความหมายแบบนั้นได้ และเอเซราก็ยังคงอยู่ในความสับสนวุ่นวาย การลดจำนวนของกองทัพประจำการลงเป็นอันตรายสุดๆไปเลยล่ะ เราก็ควรจะพิจารณาส่งผู้สืบทอดคนอื่นไปนะ รองผู้บัญชาการของภาคีดาบแห่งอิซีเรียก็เป็นผู้สืบทอด แม้ภารกิจของเธอที่ดันไบรยาเสร็จสิ้นแล้ว เราส่งเธอไปหาผู้สืบทอดแห่งสัญญาดีไหม เราควรขอความร่วมมือจากประธานสภานักเรียนของเลนการด้วยนะ โชคดีที่หนึ่งในนักบวชของเราอยู่ที่เลนการตอนนี้ ฉันมั่นใจว่านั่นก็เป็นจุดประสงค์ของเทพธิดาเช่นเดียวกัน มาครับทุกคนเรามาต่อกันเลยนะครับทุกคนใน part ที่ สิบสาม นะครับ เริ่มเลย องค์ที่หนึ่ง สโตเกอร์ที่ลืมไปนาน เนินผีเสื้อวายุ อืม โคเซตกังวลมากเกินไปแล้ว พวกเราไปกันเองได้สบายๆน่ะ คิวคิวคิวใช่แล้ว และแม้แต่ว่านายท่านจะพึ่งพาไม่ได้ แต่เขาก็ไม่เห็นจะต้องกังวลเลย ในเมื่ออาร์กี้ที่ไว้ใจได้อยู่ทั้งคน แถมฉันก็ไม่เคยไปที่ซากโบราณซากคิวแล้ว ดังนั้นก็ไม่มีอะไรที่มีปัญหาแน่นอน ถึงแม้ว่าครั้งสุดท้ายที่ไปจะหลายร้อยปีแล้วก็เถอะ ซากนั่นควรจะ เดี๋ยวนะ ทางนี้หรือเปล่า โอ๊ะ หรือว่าไม่ใช่ นายท่านนี้พึ่งพาไม่ได้จริงๆด้วย ต้องเป็นทางนี้สิ นายท่าน ครั้งนี้เชื่ออาร์กี้เถอะ คิ้วก้อนหินมาจากไหนน่ะ ก่อนหน้านี้มันไม่อยู่ตรงนี้นี่นะ เมื่อกี้เจ้าดูมั่นใจมากเลยนะ ดูจากแผนที่และภูเขาที่อยู่ทางซ้ายมือ เราควรจะตามแม่น้ำที่อยู่ทางขวามือ แล้วเดินตรงไปนะคะ ตามฉันมาค่ะ อืม การหาทางนี่ยากกว่าการสู้กับ monster อีกนะเนี่ย เห็นด้วยเลยขอรับ มอร์ฟิสผู้พยากรณ์แห่งเมืองเวเทอริกมัว คือผู้รับหน้าที่ป้องกันซากโบราณทาร์คเฮลใช่ไหม ตอนนี้เรารู้แน่นอนแล้วว่าวิลเดตมุ่งหน้าไปที่เขตศักดิ์สิทธิ์ของเวเทอริกมัว เราก็ได้แค่หวังว่ามอร์ฟิสจะพยายามชะลอเขาให้ได้มากนานที่สุด ข้ารู้จักมอร์ฟิสดี เขาคงยอมตายดีกว่าจะเปิดเขตศักดิ์สิทธิ์ให้วิลเดต ทั้งสองคนรู้จักคนคนนี้เหรอคะ เอิมพูดตรงๆนะมันออกจะซับซ้อนหน่อยนะ แต่ว่าตอนที่จอมมารโจมตีโลกเขาต่อสู้พร้อมกับพวกเราน่ะ เออ อย่างน้อยมันก็เป็นไปอย่างนั้นในโลกก่อนนะนะ มอร์ฟิสจำอะไรจากตอนนั้นไม่ได้หรอก เขาน่ากลัวมากๆและจริงจังอยู่เสมอ แต่ว่าเขาก็ยังคงรักเทพธิดามากๆเลยล่ะ เพราะงั้นพอเราบอกเขาว่าท่านรักคือเทพธิดากลับชาติมาเกิด เขาก็ happy สุดๆไปเลยจนทำตัวไม่ถูกเลยล่ะ เฮ้ย น่ากลัวมากเลยล่ะ แต่ความศรัทธาของมอร์ฟิสน่ะไม่มีข้อกังขาเลย ฉันดีใจที่เขากำลังปกป้องเขตศักดิ์สิทธิ์อยู่ ฉันมั่นใจว่ามันเป็นเรื่องน่ายินดีที่ได้พบสหายเก่าอีกครั้ง หลังจากผ่านมานานแล้ว คิว ข้าไม่ค่อยแน่ใจเรื่องนั้นเท่าไหร่นะ คราวก่อนเราหนีเขามาได้แบบฉิวเฉียดเลยล่ะ ข้าไม่อยากโดนตามรังควานอีกแล้ว เขาทำอะไรกับท่านกันแน่คะ อืม ถ้าให้เลือกแค่เหตุการณ์เดียวก็คงเป็นการที่เขาสะสมขนที่ร่วงออกจากตัวทุกเส้นของเขาละมั้ง แล้วก็มีครั้งหนึ่งด้วยที่ท่านก้มลงไปเก็บของบนพื้น แล้วก็เจอหน้ามอร์ฟิสที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงน่ะ เขาน่ากลัวมากเลยใช่ไหมล่ะ เขาทำอย่างนั้นไปทำไมคะ เขาบอกว่าเขาขาดความเกรงใจคนอื่น เพราะความต้องการของตัวเองรุนแรงกว่าน่ะ แต่จริงๆฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มนุษย์นี่เข้าใจยากจังนะ เมอร์ซิเดส ฉันจะพูดเรื่องนี้เพราะว่าเธอกำลังพูดถึงเขาอยู่นะ แต่ว่า มอร์ฟิสกับพวกผู้ช่วยของเขาน่ะคลั่งไคล้เรื่องการอุทิศตนเพื่อเทพธิดามามากจริงๆ พวกเขาจะแสดงอาการอึดอัดสุดขีดเมื่ออยู่ใกล้เธอ เพราะเธอไม่ใช่สิ่งที่เทพธิดาสร้างขึ้น ถ้าพวกเขาจะพูดอะไรที่ไม่ให้เกียรติเธอก็พยายามอย่าใส่ใจนักนะ เข้าใจแล้วค่ะ องค์ที่สอง ทหารผู้บาดเจ็บ ทุ่งแห่งความทรงจำ นายท่านดูนู่นสิ ทหารพวกนั้นกำลังถูกมอนสเตอร์โจมตีอยู่ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะบาดเจ็บนะ พวกเขากำลังป้องกันซากโบราณทาร์คเฮลอยู่งั้นเหรอ ไปช่วยพวกเขากันเถอะ ฉันจะช่วยท่านเองค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า นายรับบาดเจ็บสาหัสไหม ท่านคือผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญาไม่ใช่เหรอ ใช่แล้ว ข้าคือลาร์เอลแคร์ ผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญา นายคือทหารที่รับหน้าที่ป้องกันซากโบราณทาร์คเฮลใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น ฟิมูบิเดตเหรอ คนทรยศที่น่ารังเกียจนั่น เขาบังคับมอร์ฟิสให้ปลดล็อก barrier ของเขตศักดิ์สิทธิ์ลง ทหารมากมายต้องตายไป มีเหลือรอดอยู่เพียงหยิบมือ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับวิลเดตและมอร์ฟิส พวกเขายังอยู่แถวนี้ไหม พวกเขา <coughs> คิวเขาหมดสติไปแล้ว ต้องมีผู้ชีวิตอยู่อีกแน่ อากี้ พาทหารคนนี้ไปยังที่ปลอดภัย เมอร์ซิเดส เริ่มตรวจสอบบริเวณนี้ ท่านลาตรงนี้มีทหารบาดเจ็บอยู่ด้วยค่ะ เจ้า อย่าเอามือสกปรกของเจ้ามาแตะตัวข้า เจ้ากล้าดียังไงกัน ขอโทษค่ะ อย่าพูดแบบนั้นนะ เธอไม่ได้ทำร้ายนายซะหน่อย ท่าน ท่านคือผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญา อึ เรารู้ว่าท่านต้องมาช่วยเราพวกเรา แต่กระผมไม่สามารถรับการช่วยเหลือจากทูตได้ ทำแบบนั้นจะขัดกับความเชื่อของกระผม กระผมขอตายอย่างมีเกียรติดีกว่าจะให้ทูตช่วยชีวิต เฮ้ย ก็ได้ ฉันช่วยนายเอง แบบนี้รับได้ใช่ไหม ผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญา ช่วยด้วยตัวเองเลย เป็นเกียรติอย่างยิ่งกว่าอะไรซะอีกขอรับ ขอบคุณ ขอบคุณท่านขอรับ ไปที่อื่นในที่ปลอดภัยกันเถอะ
俺にあるべき力だ。
องค์ที่สาม ความกังวลของพวกเขา ห้องห่วงโซ่แสงจันทรา เอาล่ะ ตรงนี้น่าปลอดภัยแล้ว ฉันรักษานายเท่าที่ทำได้แล้วนะ บอกหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่ท่านจะมาถึงบิวเดตมาที่นี่พร้อมกับสาวกมืดคนหนึ่ง พวกเขาตั้งใจจะบังคับท่านมอร์ฟิสให้ปลดล็อกบาเรียลง และชิงเอาพลังของจอมมารที่ถูกจองจำอยู่ที่นั่น แต่ท่านมอร์ฟิสปฏิเสธที่จะร่วมมือ บิวเดตก็เลยพาตัวเขาไปยังดินแดนแห่งความตาย ดินแดนแห่งความตาย ที่เวทริกมัวก็มีด้วยเหรอวะ เขาต้องวางแผนที่จะสังหารท่านเมอร์ฟิสแน่ๆ ผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญา ตัวแทนอำนาจแห่งเทพธิดา โปรดช่วยเขาด้วย เขาคือผู้ที่อุทิศตัวเพื่อท่าน อืม ฉันทำทุกอย่างที่ฉันทำได้ ดินแดนแห่งความตายอยู่ที่ไหนล่ะ จากตรงนี้ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ถ้าพวกเราไม่บาดเจ็บ เราคงนำทางไปที่นั่นได้ ขออภัยด้วยนะขอรับ ไม่เป็นไรหรอก ขอบใจนะ ไปที่ดินแดนแห่งความตายกันเถอะ เราต้องช่วยมอร์ฟิส อืม ทหารพวกนั้นแย่จริงๆ เมอร์ซิเดสก็แค่จะช่วยพวกเขาเองนะ ฉันก็ได้รับการปฏิบัติคล้ายๆกันที่เซราฉันชินแล้วล่ะค่ะ เมอร์ แค่เพราะเธอเคยชินกับมันก็ไม่ได้แปลว่าเธอโอเคนะ ของอร่อยน่ะ ยังไงก็อร่อย ถึงแม้ว่าเธอจะกินมันมาเป็นพันครั้งก็ตาม แต่ของที่ชวนอีน่ะ ไม่ว่าเธอจะกินมันมากแค่ไหน มันก็ยังน่ารังเกียจอยู่ดีนะ ประสบการณ์เลวร้ายมันน่าเศร้า ไม่ว่าเธอจะเจอมันมากี่ครั้งก็ตาม โปรดอย่ามองข้ามมัน เพียงเพราะเธอชินกับมันเลย ฉันอยากให้เธอตั้งใจและซื่อสัตย์กับตัวเองมากกว่านี้นะ เหมือนกับท่านร้านเหรอคะ ใช่แล้ว เกลียดสิ่งที่เธอเกลียด กินของที่เธออยากกิน เธอแค่ต้องพูดสิ่งที่เธอคิดออกมาน่ะ ไม่มีใครจะไปรู้หรอกว่าถ้าเธอต้องการอะไร ถ้าเธอไม่สื่อออกมา เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ง่ายแบบนั้นนะสินะคะ ท่านอาร์กี้ อะไรผิดและอะไรถูก ฉันควรทำตัวอย่างไรดี ฉันทำถูกไหมที่อยู่ข้างๆท่านและท่านลาส ฉันทำตัวถูกไหมที่แสดงความเศร้าและความสับสนออกมา ฉันทำตัวถูกไหมที่คิดอะไรแบบนี้ในเมื่อฉันถูกสร้างขึ้นมาช่วยมาเพื่อวัตถุประสงค์เดียวก็คือ ฉันเกิดมาเพื่อโดยไร้ซึ่งอารมณ์และความปรารถนา ตั้งแต่เราเจอสิ่งพวกนั้น เมอร์ซิเดสก็ทำตัวแปลกๆไป นายท่านควรบอกเมอร์ซิเดสให้ร่าเริงขึ้นหน่อยนะ ถ้าเป็นนายท่านล่ะก็เมอร์ซิเดสจะต้องสดใสขึ้นแน่ๆ อืม อย่างนั้นเหรอ ปฏิกิริยาที่ไม่เต็มใจแบบนั้นมันอะไรกัน ท่านไม่สนใจเลยหรือไง ว่าเมอร์จะซึมเศร้าต่อไปนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น ก็แค่ ฉันแค่สงสัยว่ามันโอเคจริงๆนะหรอ ที่จะไปบอกให้เธอร่าเริงขึ้นโดยที่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรได้รับการแก้ไขนะ ไม่ต้องห่วงนะ ก็ฝ่ายเรามีผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญาอยู่ด้วยทั้งคน ดังนั้นทุกอย่างจะไม่เป็นไรจริงไหมลาส ไม่ต้องห่วง มีเหตุผลที่คนอื่นเรียกเขาว่าลาส ผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญา เขาพูดถูก ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะเอาชนะจอมมารเอง แน่นอนอยู่แล้ว เธอจะต้องช่วยเราทุกคนใช่ไหม บางทีคงจริงของวิลเดต ฉันแค่หลอกพวกเขาทุกคนด้วยคำว่าให้กำลังใจก็ได้ ถึงแม้เธอจะบอกอะไรเธอไปตอนนี้ เหตุการณ์แบบเดียวก็อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้นะ การทำให้เธอร่าเริงทุกครั้งไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องงั้นหรอ ทั้งนายท่านและเมอร์ซิเดสคิดมากไปแล้ว แค่บอกให้เธอเข้มแข็งและร่าเริงขึ้นก็พอน่ะ ไม่ยากซะหน่อย ฉันกำลังบอกนายอยู่นี่ไงว่ามันไม่ง่ายเหมือนที่นายพูดหรอก ทำไมต้องทำให้มันยากด้วยล่ะ ก็แค่จริงใจเข้าไว้ และพูดตรงๆเหมือนอากี้เนี่ย ฉันอยากจะมีชีวิตโดยไม่ต้องคิดเรื่องอะไรแบบนั้นแบบนายจริงๆเลย คิว นี่มันต่างจากการใช้ชีวิตแบบไม่คิดอะไรเลยนะ ล้อเล่นนะ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่สามารถทำแบบนี้ได้อีกแล้ว ถ้าสิ่งที่ฉันทำมาโดยตลอดคือการหลอกลวง ก็ถึงเวลาที่ฉันต้องสารภาพและบอกความจริงกับพวกเขาแล้วล่ะ องค์ที่สี่ ดินแดนแห่งความตาย เนินเขามรณะ เมอร์ซิเดส นี่เธอยังอารมณ์เสียกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนหน้านี้อยู่เหรอ เปล่าๆนะคะ ฉันแค่นิดเหนื่อยนิดหน่อยเท่านั้นเอง อย่างนี้นี่เอง เธอกับฉันเรามีอะไรเหมือนกันหลายอย่างนะ โฮมิวคิวลัสอย่างฉันจะมีอะไรเหมือนกับคนอย่างท่านได้ยังไงกันล่ะคะ แต่ท่านแค่พูดแบบนั้นเพื่อปลอบใจฉัน ฉันก็รู้สึกขอบคุณมากค่ะ แต่ว่าไม่จำเป็นเลย แต่ฉันหมายความตามนั้นจริงๆนะ อย่างเช่นการที่เธอพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง หรือการที่เธอโกหกและแกล้งทำเป็นว่าเธอไม่เป็นไร สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ฉันทำมานานเหลือเกิน เพราะอย่างนั้นแหละวิลเดตจึงได้โกรธฉันสุดๆ และบอกว่าฉันหลอกลวงทุกคนรอบกาย บางทีมันอาจจะดีกว่านี้ถ้าฉันเล่าปัญหาและความลำบากใจให้คนอื่นฟังมากกว่านี้ ก่อนที่จะมีคนแบบวิลเดตหรือนิกายอีดิโอที่รู้ความจริง และรู้สึกเหมือนถูกหักหลังเพิ่มขึ้นอีกนะ ท่านลาส ถ้าเธอไม่รังเกียจแล้วก็ช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากเล่าทุกอย่างที่ฉันปกปิดเอาไว้ และฉันจะขอบคุณมากถ้าเธอจะเปิดใจกับฉันเหมือนกัน ได้ค่ะ พอเราน่าจะคุยกันยาวงั้น ทำไมเราไม่คุยกันระหว่างเดินทางไปรอบๆนี้ล่ะ พวกเธอรู้สึกอะไรแปลกๆไหมตอนที่สู้กับพวกโนนั่นน่ะ พวกอโนนั่นน่ะ พวกมันดูเหมือนมอนสเตอร์ทั่วไปแต่ฉันกลับไม่รู้สึกถึงพลังศาสตร์มืดในตัวพวกมันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีทั้งพลังมืดและพลังชีวิต รู้สึกเหมือนพวกเรากำลังสู้กับศพอยู่เลยค่ะ ใช่แล้วล่ะ ตอนนี้น่ะ มันไม่มีชีวิตหรอก ไม่เคยได้รับชีวิต พวกมันมีตัวตนอยู่แค่ในความตายเท่านั้น นั่นมันเป็นไปได้ด้วยเหรอคะ มันไม่ควรจะเป็นไปได้ในจักรวาลนี้ พวกมันถึงเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่บิดเบี้ยวยังไงล่ะ ตอนที่เทพธิดาสร้างสิ่งมีชีวิตที่ไร้ความตายขึ้นมา สิ่งมีชีวิตแห่งความตายที่ไร้ชีวิตก็ถูกสร้างขึ้นมาเช่นเดียวกัน ชีวิตที่ปราศจากความตาย ท่านเป็นสิ่งมีชีวิตแบบนั้นเหรอคะท่านลาส ไม่ใช่โลกนี้นะ ด้วยกฎจักรวาลทั้งมวล โลกนี้และทุกสิ่งอยู่บนโลกแห่งความตายนะ จอมมารได้ทำลายโลกนี้ไปแล้วถึงหกครั้งแล้วนะ แต่ดีเซ่ก็สามารถฟื้นฟูมันกลับมาได้หกครั้ง แต่ไม่มีใครจำความจริงพวกนี้ได้ เพราะเทพธิดาลบความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับการทำลายโลกออกไป ทุกวัฏจักรของการตายและการกำเนิดใหม่ ความบิดเบี้ยวและสิ่งประดิษฐ์ของเทพธิดาดีเซ่ก็เพิ่มขึ้น เนื่องจากพลังของท่านอ่อนแอลง การปราบจอมมารและฟื้นพลังของเทพธิดาดีเซ่คือหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของฉัน แต่ถ้าเราทำลายวัฏจักรแห่งการทำลายนี้ไปได้ โลกใบนี้ก็จะยิ่งบิดเบี้ยวมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันนึกว่าการปราบจอมมารจะแก้ไขได้ทุกอย่างซะอีก แต่กลับไม่พอที่จะช่วยโลกนี้ได้ ใช่แล้วล่ะ มันเป็นหน้าที่ของฉันที่ต้องทำให้แน่ใจว่าผู้คนจะไม่หมดศรัทธาในตัวเทพธิดา แต่ว่าสำหรับคนทั่วไป ถ้าพวกเขารู้ความจริงแล้วว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ฉันมั่นใจว่าพวกเขาจะเชื่อว่าโลกถึงกาลปาวสานแน่ๆ เพราะแบบนี้ฉันถึงเก็บซ่อนความจริงเอาไว้ แต่ว่าตั้งแต่ฉันได้เห็นผู้สืบทอดที่ตายแล้วในภาพลวงตาของเทเนเบีย ฉันก็เริ่มเคลือบแคลงตัวเองอะที่หลบภัยลิลลี่สีแดง ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอนะ ฉันถึงยอมมอบชีวิตให้เธอไงล่ะ ความตายของฉันไม่มีความหมายให้เธอเลยเหรอ พวกเขาต่อสู้และตายไป โดยเชื่อว่าการปราบจอมมารจะนำพาความสงบสุขที่สมบูรณ์แบบมาให้ ฉันไม่รู้ว่าการปกปิดความจริงนั้นเป็นสิ่งที่ควรไหม ในเมื่อไม่มีอะไรแน่นอน นายให้ความหวังลมๆแล้งๆกับผู้คนมากมาย และนำพาพวกเขาสู่สงคราม โดยไม่รู้สึกอะไรได้ยังไงกัน นายคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์มากเหรอ แต่ที่จริงนายนั่นแหละเกินกว่าคำว่าโหดร้ายซะอีก ก็อย่างที่วิวเดตพูดนั่นแหละ สิ่งที่ฉันคิดว่าเป็นความห่วงใยและเห็นใจ อาจเป็นแค่การหลอกลวงอันโหดร้ายก็ได้
覇権降臨。
そっと殴って差し上げますわ。
ท่านแบกรับภาระไว้คนเดียวมาตลอดเลยสินะคะ มันต้องยากแน่ๆเลย เธอไม่เกลียดฉันเหรอ ทุกคนที่รู้ความจริงเรื่องเนี้ย ถ้าไม่เกลียดฉันก็หมดศรัทธาไปเลยล่ะ แต่ท่านไม่ได้ปิดบังความจริงด้วยเจตนาร้ายซะหน่อย และที่สุดแล้วฉันก็เชื่อใจท่านนะคะท่านลาส แม้ว่าเราจะเจอปัญหาที่ดูยากเหลือเกินกว่าที่เอาชนะได้ ไม่ว่าการต่อสู้จะยากลำบากแค่ไหน ฉันรู้ว่าไอท่านจะเอาชนะมันได้ เราก้าวข้ามบททดสอบมาแล้วมากมาย เพื่อที่จะมาไกลได้ขนาดนี้ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามีปัญหาอื่นๆอีก แต่ฉันมั่นใจว่าท่านจะแก้ไขปัญหาพวกนั้นได้นะคะท่านลาส นี่ไม่ใช่ความหวังที่ท่านพูดถึงหรอกเหรอคะ เมอร์ซิเดส ขอบใจนะ เธอทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้นสำหรับฉัน นี่ไงที่ข้าบอกว่าพูดสิ่งที่กังวลออกมาน่ะ คือทางที่ดีที่สุดแล้ว แต่นายน่ะต้องรู้จักยังคิดกว่านี้นะ โอเค ทีนี้ก็ตาเธอแล้ว เมอร์ซิเดส บอกฉันว่าพักหลังนี้เธอกลุ้มใจเรื่องอะไร ฉัน เสียงร้องนั่น ใครกัน ต้องมีบางคนถูกอันโนโจมตีแน่ๆ เสียงนั้นมาจากทางนั้นไปกันเถอะค่ะ เมอร์ซิเดส ฉันคิดว่าเธออยากพูดอะไรบางอย่าง ไว้ค่อยถามเธอทีหลังแล้วกัน ถอยไปซะ เจ้าโสโครก นายท่านตรงนู้น นั่นมอร์ฟิส เขากำลังถูกอันโนตัวเบ้อเริ่มโจมตีอยู่ ฉันไม่เคยเห็นอันโนที่ตัวใหญ่เท่านี้มาก่อนเลย ยิ่งเวลาผ่านไปความบิดเบี้ยวของโลกก็ยิ่งเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ เราต้องไปช่วยเขา
混沌を求める。
ちょっと失礼。
満開となる花の剣よ。
一歩、二歩、三歩。
白き花の誓い。はっ。
追撃だ。
まず一発ね。
切り刻む。
美しくない雑草は私が投げ払いますわ。
ขอสดุดีกับผมรู้ว่าเทพธิดาและผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญาจะจะต้องมาช่วย ใช่แล้ว อย่างน้อยนายก็ปลอดภัย วิลเดตอยู่ไหม เกิดอะไรขึ้นกับเขตศักดิ์สิทธิ์ กับผมไม่ยอมจำนนต่อคำขู่ของเจ้าคนทรยศ เจ้าวายร้ายนั่นเพิ่งหลบหนีไปก่อนท่านจะมาถึงนี่เอง เขาต้องรู้ตัวแน่ๆว่าเทพธิดากำลังจะต้องกำจัดเขา เขาจึงรีบเผ่นให้เร็วที่สุด วิลเดตเนี่ยนะหนีไป ฟังดูไม่เหมือนเขาเลย อากระผมสามารถต้านเขาไว้ได้ ก็เพราะว่าท่านมาได้จังหวะพอดี ขอสดุดีพระคุณของเทพธิดา อาใช่แล้วถ้าอย่างนั้นวิลเดตก็ยังไม่ได้ชิงพลังของจอมมารที่ผนึกไว้จากไปจากที่นี่นะสิ เราควรไปที่ซากโบราณทาเคลก่อนนะ วิลเดตอาจจะกลับมาอีกก็ได้ แน่นอนที่สุดครับขอรับ แต่ว่าท่านตั้งใจจะพาทูตนั่นไปที่เขตศักดิ์สิทธิ์ด้วยอย่างนั้นเหรอขอรับ ท่านจะปล่อยให้ทูตสกปรกเข้าไปในเขตศักดิ์สิทธิ์ของเทพธิดาไม่ได้ ในฐานะสาวกผู้อุทิศตนเพื่อคำสอนของเทพธิดากระผมยอมไม่ได้เด็ดขาด ว่าไงนะ ท่านลาสเราไม่มีเวลามาเถียงเรื่องนี้นะคะ ภารกิจของท่านสำคัญกว่าฉัน ใช่แล้วดีมาก ทูตตัวนี้เข้าใจอะไรง่ายดีนี่ ขอให้ฉันได้คุ้มครองท่าน อย่างน้อยจนกว่าเราจะหนีออกจากดินแดนแห่งความตายนี้ได้ จะได้ไหมคะ พวกอันโนอยู่ที่นี่ดูก้าวร้าวเป็นพิเศษ อืมก็ได้ฉันยอมให้ได้เท่านั้นล่ะ ที่ฉันยอมได้ก็เพราะมีความเมตตามากแล้วนะ องค์ที่ห้าด้วยพระคุณของเทพธิดา หุบเขาเซเบรส เมอร์ซิเดส เธอไม่เป็นไรจริงๆเหรอที่ไม่ได้ไปด้วยกันน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ เราต้องรีบออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุดต่างหาก คิวเมอร์ซิเดสไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆ ฉันจะให้เธอกอดฉันนะ เมอร์เธอจะได้รู้สึกดีขึ้นนิดนึง ทำไมฉันกลับรู้สึกว่านายทำเพื่อความสบายใจของตัวเองมากกว่าที่ทำเพื่อเมอร์ซิเดส อากิ คิวคิวคิวกันได้กอดอะไรที่ปลุกปุยอุ่มอุ่นตอนที่เศร้าน่ะ ดีที่สุดแล้วนะ โอ้ พลังนั่น ท่านเอาชนะอันโนที่ดุร้ายพวกนั้นได้ในดาบเดียว ต้องเป็นพลังของเทพธิดาแน่ๆ ความมหัศจรรย์ของเทพธิดา อ้า มีความสุขเหลือเกินที่ได้ใช้เทพธิดา ถ้ากระผมไม่ได้เป็นสาวกผู้อุทิศตนเพื่อเทพธิดาแล้วแล้วก็กระผมมั่นใจว่าผมคงไม่ได้เห็นภาพน่าเหลือเชื่อแบบนี้แน่ๆ มาฟิสเสียงดังกว่าที่ข้าจำได้อีกนะเนี่ย ปวดหูไปหมดแล้ว พวกมันมาอีกแล้วเมอร์ซิเดสคอยคุ้มกันด้านหลังให้เราที รับทราบค่ะ อย่าสอนนะเจ้าทูตการแสดงอันงดงามของผู้สืบทอดจะหมดเสน่ห์เอา ฉันแค่ตั้งใจจะป้องกัน แค่คอยดูแลฉัน ระหว่างที่ผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญากำลังทำประสงค์ของเทพธิดาให้เป็นจริงก็พอ ผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญาทรงพลังซะจนทำลายพวกอันโนได้ไม่รู้จบอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยสักนิด ฉันก็เหนื่อยเป็นนะ เซ็นตัวออกมาซะอันโนแม้ฉันจะเยี่ยงย่างอยู่ในดินแดนแห่งความตาย แต่ก็หาได้กลัวความชั่วช้าไม่ เพราะฉันมีผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญาอยู่เคียงข้างกายไงล่ะ เฮ้ย
俺にあるべき力だ。
เออเมอร์ซิเดส มอร์ฟิสอยู่นี่ไหม อยู่ไหนนะ เขาอยู่ตรงนู้นค่ะ กำลังสวดภาวนาและร้องไห้อยู่ นี่มันปาฏิหาริย์ความหวังของโลกนี้ ดูเหมือนเขาจะหลงรักท่านและเทพธิดาอย่างสุดหัวใจเลยนะคะ เขาคือตัวอย่างของคนที่ซื่อตรงและเปิดเผยอย่างที่อากี้พูดถึงหรือเปล่าคะ ไม่ ไม่เลยสักนิด อย่าได้เป็นแบบเขาเลยนะเมอ โอเคครับทุกคน ผมก็ขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่อาจจะมีการพูดอาการติดขัดบ้าง หรือว่าอาจจะพูดแบบไม่ตรงใจ หรือว่าอาจจะอ่านผิดบ้างนะทุกคน ก็ขออภัยทุกคนจริงๆด้วยนะครับ เพราะว่าลิ้นผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ลิ้นผมแบบสนั่นหวั่นไหวมาก ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคน